ถามผมนะครับว่าเวลาผมสอน clicker น้องหมาเนี่ยเป็นช่อง skill ครับบรรยากาศจะประมาณไหน เดี๋ยวผมจะพาไปชมดูครับว่าเวลาผมสอน clicker น้องหมาเนี่ยบรรยากาศจะเป็นวิธีแบบไหนประมาณไหนนะครับ ไปดูพร้อมกันครับ
มาก่อนลูก
มันจะกินมันจะกิน
โอ้นี่นี่นี่โฟกี้ นั่งลง ใจเย็นๆสิลูกนั่ง
จะทำแบบเนี้ย
โฟกี้นั่ง นั่ง มอบ มอบ คอย อันนี้ลูก นั่ง เฮ้ยนั่งนั่งยังไงนั่ง นั่ง ตรงนี้ อย่ารู้เยอะเลย นั่ง มอบ ทันนะ ทันนะฮึบเก่งมาก เย็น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 เธอนี่ นั่ง เฮ้ยนั่งก่อนสั่งนั่งไม่ใช่เหรอ ทันไหม เก่ง ทันไหมเก่ง ม็อบ ทันไหม ทันไหม เก่งมาก ทันไหม ทันไหม เก่งมาก ทันไหม ทันไหม ทันอีก เก่งมากที่ โหนะเพื่อของกินที่เธอทำได้ทุกอย่าง
ก็เชื่ออยู่เนี่ย
ต่อเนื่องได้ไวมากลูกเพื่อของกิน เธอนี่ดีดีนะฝึกง่ายดีว่ะ เก่ง ทันไหม เก่งมาก ทันไหม เก่งมาก ถอยได้ไหมไม่เอาอันนี้ ม็อบม็อบ เก่งมากคอย ทันไหม ทันไหมเก่งมากทันไหม นะม็อบ เก่งมากทันไหม เฮ้ยอีกนิดนึงทันไหม เก่งมากลูก นั่ง เฮ้ยไม่ใช่ถอยนั่ง แอะไอ้นี่รู้เยอะ รู้เยอะข้ามขั้นตอนนะเธอ เฮ้ย no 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 เหมาะกับเธอได้อยู่แล้วล่ะดูรู้เลยเอาอย่างอื่นดีกว่าเอาอย่างอื่นดีกว่า นั่ง นั่ง นี่นี่นี่นั่ง อย่ามั่วอย่ามั่วนั่งก่อน นั่งเก่ง นั่ง นั่ง เก่ง ยืน ยืน เก่งนั่ง นั่ง เก่ง ยืน เก่งยืนคอยเก่งมาก อืม อะไรอยากเล่นบ้างเหรอจะเอาบ้างเหรอแต่หนูกินอาหารของน้องไม่ได้นะลูกทีพอละอีกทีพอละเดี๋ยวอ้วนกว่าอวบกว่านี้ ม็อบ
โอเคไปโอเคไป
เออ คันไหม คันไหม เก่งมากเอาใหม่ได้ไหมมาตั้งไกลๆตั้งหลักไกลๆนี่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  ม็อบม็อบ ม็อบ เก่ง คันไหม คันไหมคันไหมโอ้โหเยี่ยมยอดเลยลูกคอย คันไหม คันไหม คันไหมคันดีดิคันคัน เก่งมาก นั่ง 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 เก่งยืน โอ้โห ม็อบ ม็อบ คันไหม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 คันอีกเร็ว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 เก่งมาก <laughs> ตกใจ พอ พอเก่งมากลูกพอ